เฮียงอะไรได้หนิหอมมาดีปลาทูเปิ้ญไก่ใช่ไหมไอ้ไกไก่มุนไก่มุนน้ำมาหนิอบหมูนี่นนนอบหมูว่าพโพโทางนี่ปลาทูตาแซ่นโอ้ Оп ขอาแก้มีขาดตัวนี้ว่าได้แล็ดลาวเลยมั้งเด้เอาว มาชินมาดึงมั่พน่นรดขันนี้ผลไปไง่ายลีเนะาะโทรเบาวแวงแวงมาโหลดตุสิิลงผลวาดลุกลงเลย <c oughs> อนนี้กำลังชิด,ดึงกันอีกเน,นองเลยดึงกินอีโบข้ดเนะะาะรอกว่าไปบ่ได้โลมลงถามไปดล้โลดโดดไ Có mà. Có mà nó đang đang tang tin cát chị nóng nóng lên nóng Nó nóng Nó khăn nóng nóng mà nóng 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 nóng

multimulti- Jazzy gasdaksguna เก็บรอดท่านนี้ดูดันรีบว่าระแทดีลงน่เรียบเห็นาแล้วบริญาตไหมอยู่ไหนไบสวันนี้เราขอบริญาตทุนบริญาตนี่ตุ๊กฮะโหนี่เจ้าฮักหน่าตอนนั้นไดดี โอ้ยไปดิแล้วหนิม่ได้เอาโอ้ขาหลพันน่งมะแนชิันเลยไั่ได้มัน่เลยบัสิเหตุแต่นได้ดีเลยว้าบ่ลงนี่เลยปะยอมเลยเลือนให้เลิ่นมันจะมวนอะไรเลคุณเจ้าของควรไหนทีอย่าพอยเลยได้ดีไปไ่นดี คนเราชิลงนี่ก็ขันลงฆาได้นี่นนนลมมาพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กะคือว่าขึ้นได้เรียบร้อยโดยตัวซิดผมกัะพี่น้องเนาะหอาพีดพลาดประกันในก็นต้องขอโทษขอขอภัยไลเดอร์พี่น้องเด้อขอกันคลิปหน้าพี่น้องเลยสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัย ินลำนี้ย่้องเอ้เนาะมาต่ออีกอีกหึงหมู่บ้านน้องไอ้เนาะเครื่องพอเครื่องเขาก็ยังบ่เบิเนาะบืเพื่นมาเอาเครื่องน้องเลย้าเาะ มาไ้หม่ยมาายใส่กันเด้อเท้าเนี่ยู่ได้หรทรเท่าเดีย่ชูยใดยูยเออเ่าาี้่ใอพใ้ครัูแล้วใจใครู่กันอแ้เมายื่นฟีทาไปยื่นทางนาาเออยื่นผูกก็ได้เอามาพีธาเดี๋ยวพึ่งไปเด้อถ่ายรูปก่อน

มันเต็มรถเลยน้ำออกแกงคนโตกค่แขกงน้ำออกแกงกะล้อยรถคากะยูดึงดึงดึงบนในยูเฮ้ยเจ้าที่จะพาไปเด้อจะพาไปเด้อนั่งอยู่นี่ก่อนเด้อไอแจกได้บุทุกคนและทายทุกดวงกัน

đây đây cả, đây cả thằng lằng con, đây cả thằng lằng con đó, mày thằng đây này, mà áo ra đây là cha bái <laughs> đây này đây du đây là du thằng lằng đó, đây là thằng lằng đó

ไปอยู่พุดไปอยู่พุดนั่งพุดอ่ะไปพุดบาดนี้ไปพุด <coughs> <coughs>

ผมมีเขาโลโคงเนาะเอา้อโคงมาฮะ <c oughs> บบแม่นญาติเพิ่บนปข้ดใจดเอาไปใหญ่เจนันยังบ่มีไปได้ไปได้ <c oughs> ได้ายบใหมายอใหห้เลยไครมีเ็ดมีไก่เอาไม่กินเด้อเ uh, ่าฮ่าฮ่ก uh ิด้วยไมต้ง้น้ำจำนำมาเนาะอ่า่าฮ่มันจะมีมือหนาขมามออไเ้าซ้อเดีแล้วตนัน่อรเอาไก่ริว่ามึงเจอได้เนาะเอาเรื่องเลย่า nah uh ่โอ

เอาอะไรอะเอา่ยังทำได้บอยังสงคนเนาะ เดี <c oughs> <laughs> ๋ยวจายนัหรอเปาเดี <disciple> ๋ยวบป่อ้าเล็กกว่น่ะเยากอ้าปเดียวกัป๊บ้อไเนาะไไเวยาป้ายจีน งานเฮาบัมนอนนอนเสียด้รถสองรถตูกฮะกลางใกล้กันนี่แหละกลางนี่เนาะโอ้โหกางรถเขาแสยดเขาต้นน้อก็จะขืดอเลี้ยงนี่เนาะน้ำใกล้กันนี่แหละพี่น้องเงยเนาะยังชั้นเจ้าคือมากลางอยู่ในเลยนี่เฟิร์นสินั่งดิเต้นเขาออกนอกเลย โอเคพี okay, ่น no, ้องเอ้เนาะเดี๋ยวน้องตุ้ยใส่ก็จัดสันต่ซอยกันก่อนบบดนี้เนาะกูเต้นสอยกันพี่น้องเลยทางเต้นสอยกันโอ้คนได้เมื่อไ่ทำอะกันน้องเนาะว้าพี่โตอันนี้ก็หมปินอันนี้เอาไม่ไเด้อ ปะจค๊ดเยี่ยงตัวนี้ไก่บอธรรมาสตรเลย มีคนเผาสั่นบอกแข <c oughs> ่งิพามาเบิ่งสุดเด็ดพี่น,อน,นอ้อยเนาะไอตา <c oughs> มาเบิ่งสุดเด็ดก่อนโอ้เหลืองอะไรได้หนิหอมมาดีป้าทุ <c oughs> เกเติมไก่ยังนี่ย ไก่หมุนไก่หมุนน้ำโอ้อ่โหภาพชุดน้องเลยโว้มรนอากาศที่หาเบิ่งใหญ่านียชุดชุดลงทั้่ใส้กันเฮ้ยน้องเลยที่ได้เห็นแบบนี้เนาะ,อะโอ้โหจุดยอดเลยบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศก็เป็นใจแห้งพี่น้องเลยเว้ยนี้สุดยอดเลยไฟฟงไฟฟ้ามีครบไปเลยพี่น้องเลยเนาะกว่าเพิ่นมีอันเครื่องปั่นไฟฟ้าจากคนอื่นยังแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าอดอกเปาะดอกไผยเยาว่าคำตัวหน่อยเพิ่นใต้ไฟเนาะตัวไซส์สิทาพี่น้องเบิ่งอีกบรรยากาศเนาะสุดเจ๊กเลยเหมือนนี้

ไปเดาะตรงนี่ก่อนบนันพี่น้องเลยอ้าอืึดพ้นมามอก่อนหาน้าโอ้ยโคตรใสเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเนียเป็นน้ำฝนแบบว่าฝนมันตกแล้วมันไหลลงมาฮะพี่น้องเลยโดยทุกคนเดียวเลยอ้านี่อบหมูนี่อบหมูว่าทางนี่ปลาทุกอ่างกระเซ็โอ้ข้อแก้มีกขาดตัวนี้ว่าได้แล่นลาวเลยมาบ

ไม่ได้หนิไปเพายสิลูคันนี้ดุดันแห้งพี่น้องเอ้ยโฟอร์ดคันนี้เนาะดึงรถตู้ซิทแหละคันนี้พี่น้องเอ้ยรถตู้ซิทคนข้าเมื่อกี้นี่อ้าโธ่แบบสายแคมปิ้งด้วยเฉพาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องตู้ซาน้องตู้ไซพาพี่น้องไปเบิ่งทางอย่างเงี้ยเนาะอ่าโธ่เบิ่งบ่อนอนนอนอยู่เทิงโดดเลย ท้ายแคมปิ้งโดยเฉพาะพี่น้องเลยบรรยากาศโอเคเดี๋ยวขอโจบกล้องไปก่อนมาใพี่น้องเนะาะแ่สตทายพี่น้องเบิง่งตอนชีกำคำอีกจัหน้อยสิพาไปเบิ่งบ่อนที่นอนเท่าองเลยเป็นคนง่าย